ดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤษภานะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเรื่องแรกครับจุดเด่นเลยครับเรื่องของเงินครับ หลายคน เงินทองนะครับหายากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าใช้เยอะขึ้นด้วยนะฮะฉะนั้นมันจะรอดพ้นวิกฤตหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่อยู่ในสถานะแบบนี้นะฮะยังไม่เอาคนแบบโอ้รวยสบายๆแล้วนะครับอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยพูดนะครับ โอ้คนแบบเรียกว่าทั่วๆไปก่อนนะบางคนเรียกว่า หาเช้ากินค่ำนะครับบางคนนี่แบบหา ปุ๊บนะฮะถ้าไม่หาไม่มีเงินกินหรือว่าไม่มีมื้อต่อไปเลยก็มีนะครับก็ต้องเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีเงินนะฮะเข้ามาเรียกว่าพอจะประคองนะครับพอประคองชีวิตในช่วงนี้นะฮะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนนี้ถ้าสมมติว่าติดขัดเรื่องการเงินจะมีเงินเข้ามาให้พอประคองไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่รวยอาจจะยังไม่เยอะอาจจะยังไม่โดดเด่นนะครับมากมายหรืออาจจะยังไม่ถึงกับตำแหน่งหรือว่าจำนวนที่เราต้องการนะครับแต่ว่าอย่างน้อยผมว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้นะฮะหลายราศีก็คล้ายๆกันหมดนะครับแต่บางราศีเขาเด่นเลยก็มีนะก็ไม่เป็นไรครับถึงนี้ครับในพื้นดวงคนราศีพฤษภนะครับมันมีดวงของการหาเงินพิเศษได้ มีดวงอาจจะมีคนช่วยเหลือ หรืออย่างหนึ่งอาจจะมีจ็อบพิเศษเข้ามาให้ได้ทำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในพื้นดวงชะตาจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่นะครับหลายคนกำลังจะคิด ลาออกหรือว่าบางทีไม่อยากลาออกแต่ว่าถูกให้ออกหรือบางท่านอาจจะกำลังคิดอยากจะหาจ็อบพิเศษคือเรียกว่าไม่ได้อยากอยู่เฉยๆนะครับแบบเดิมแล้วนะฮะแล้วไปยังไงต่อครับแต่ผมยังเห็นว่าช่วงนี้ยังเป็นแค่ไอเดียความคิดอยู่มันยังไม่ผลิต ในกิจกรรมนะครับหรือว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนขึ้นมาได้ฉะนั้นมันก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงโดยเฉพาะแบบรอหลังนะครับช่วงเดือนพฤษภาคุณจะเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นมาเยอะเลยนะฮะโดยเฉพาะช่วงมิถุนายนกรกฎาคมอะไรเนี่ยอาจจะฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับแล้วจุดเปลี่ยนก็จะอยู่ในช่วงกลางๆปีนี่แหละนะฮะและอีกทีอย่างนะครับในพื้นดวงช่วงนี้นะครับคนราศีพฤษภนะครับมันมีเงินฟลุกๆเข้ามาเงินที่แบบไม่คาดคิดนะเข้ามามันก็เลยทำให้รอดพ้นจากวิกฤตบางเวลาเข้ามาได้ฉะนั้นใครที่ ดูแล้ว ค่าผ่อนนู่นผ่อนนี่ค่านู่นค่านี่ก็ตามนะครับมันจะมีเงินส่วนนี้พอที่จะใช้ได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักนะครับมุมดาวคนโสดอยู่นะฮะในช่วงนี้เริ่มฮอตนะอาจจะมีคนเข้ามานะครับเข้ามาหลอกระวังนะเข้ามาหลอกนะครับคุณกา เส้นขีดเส้นใต้ไว้แล้วก็เอาไฮไลท์มาระบายนะครับฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ใครที่โสดอยู่นะคุณต้องระมัดระวังจริงๆนะครับเขาไม่ได้เข้ามาแบบ มาพร้อมความรักนะครับเอาความรักมาให้นะฮะยังครับยังมีไหมมันมีนะแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับฉะนั้นใครที่เข้ามาใหม่ๆช่วงนี้นะครับบางทีมันมีแต่คลุมเครือจุดประสงค์บางอย่างยังไม่ชัดเจนนะครับฉะนั้นก็รอดูไปก่อนนะฮะอย่าเพิ่งแบบไปไล่เขาเลยนะฮะคุณรอดูไปก่อนคุณดูพฤติกรรมอะไรบางอย่างก่อนนะครับบางทีมันอาจจะเข้ามาเกินนะครับเกิน1คนด้วยก็ได้ก็มีเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องดูไปก่อนเนาะแล้วก็ส่วนคนที่มีเรียกว่า คู่แล้วนะครับในช่วงนี้มุมดาวความรักนะครับมีมุมที่ช่วยเหลือนะครับกันและกันได้หรือว่ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือบางเรื่องต่อกันนะครับก็เลยสามารถจะพึ่งพาอาศัยได้ในช่วงนี้และถ้าทะเลาะกันอยู่ก็จะมีการกลับมาคืนดีหรือว่าไม่ทะเลาะกันยาวนะครับก็กลับมากันได้แล้วความรักอีกอย่างนึงนะใครที่มีปัญหานะครับระหว่างกันนะครับในช่วงนี้มันก็จะมีเหตุหรือมีปัจจัยให้กลับมาคุยกันหรือว่าทำให้มีกิจกรรมเจอกันบ่อยขึ้นก็ได้นะครับในระยะนี้ครับสิ่งที่ทำได้ผมว่าช่วงนี้คือเรื่องของการหารายได้หาเงินในส่วนต่างๆอะไรที่เป็นเงินเล็กเงินน้อยอะไรก็ได้ทำได้ทำไปนะครับบางอย่างมันอาจจะใช้เวลานิดนึงก็ต้องอดทนบางอย่างมันอาจจะ ได้เงินส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำไปอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนราศีพฤษภนะครับเงินงานความรักนะฮะแน่นอนว่ามีอุปสรรคเข้ามาแต่สุดท้ายก็จะแก้ปัญหาได้สุดท้ายก็จะมีคนช่วยเหลือหรือว่าสุดท้ายก็จะมีทางแก้ทางออกไปเสมอเลยฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเจอทางตันไม่เจอทางตันนะครับจำไว้เลยนะ กาไว้เลยว่าคำนี้นะครับไม่ว่าคุณจะไปเจอหรือว่าอุปสรรคใดๆก็ตามนะครับมันไม่มีทางตันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีตลอดไปนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันทำท่าจะเจอทางตันแต่ผมก็ให้ แสงไฟบอกว่า ดูดีๆนะฮะเราเห็นเหมือนเป็นกำแพงไม่ใช่ครับมันมีช่องเล็กๆเดี๋ยวมันจะมีทางเล็ดลอดหลุดช่องนั้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือว่าใครอาจจะมีตัวช่วยหรือว่ามีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยคุณนะครับชี้ทางสว่างหรือว่าให้ไปในจุดที่คุณสามารถรอดพ้นจากวิกฤตไปได้นะครับฉะนั้นเงินงานความรักรอดพ้นครับเรื่องของลูกในช่วงนี้มุมดาว จะแก่นๆหน่อยแสบๆนิดนึงนะฮะอาจจะมีการปะทะอารมณ์เล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรที่น่าซีเรียสข้อดีคือในช่วงนี้นะครับถ้าเขาเรียกทำบุญพอที่จะขึ้นนิดนึงนะทำบุญกับใครทำบุญอะไรนะครับบางทีบุญก็จะหนุนนำนะครับในระยะนี้เป็นพิเศษสักหน่อยเนาะแล้วก็มีข่าวดีจากแดนไกลหรือมีข่าวดีจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครับสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ดูแลท่านนิดนึงนะอาจจะมีบางคนหรือคนใกล้ชิดนะครับป่วยไข้ไม่สบายได้แต่ยังไม่ใช่เรื่องรุนแรงนะครับแล้วก็มีดวงที่คนรู้จักนะครับอาจจะป่วยไข้ไม่สบายได้ด้วยนะแล้วก็ทีนี้ครับพื้นดวงชะตาในเรื่องของ คนที่ให้โชคให้ลาภนะครับในช่วงนี้มีครับไหมมีไหมครับมีนะหนึ่งนะครับบอกเลยครับว่าเป็นอายุนะครับหรือว่าเป็นเรียกว่าบุปการีให้โชคให้ลาภบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเป็นอายุท่านเป็นวันเกิดท่านนะครับวันที่เกิดนะหรือว่าเป็นปีเกิดท่านนะครับมันจะมีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับท่านให้โชคให้ลาภหรือบางทีท่านให้โชคให้ลาภโดยตรงเลยก็มีด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของเลขมงคลมีดังนี้ครับมีเลข6เลข0เลข1เลข3สีที่ถูกแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เลข2นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีขาวเน้นขาวสว่างสว่างนิดนึงนะขาวสว่างจ้าดีนะครับแล้วก็สีส้มนะครับสีเขียวแล้วก็สุดท้ายนะครับคือสีดำครับ ส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือเลี่ยงๆนิดนึงคือสีทอง วันที่ดีนะครับมีดังนี้มีวันอาทิตย์นะครับวันศุกร์แล้วก็วันพฤหัสนะฮะวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของศาสนสถานนะครับหนึ่งเขามีซ่อมหรือสร้างนะฮะ ศาสนสถานของเรานะครับทำได้ทำแล้วก็เครื่องมือแพทย์ทำอะไรที่เขากำลังแบบต้องการใช้เร่งด่วนนะครับอันนี้เป็นบุญเป็นพิเศษนะอันนี้ก็ลองฝากไว้ด้วยนะครับท้ายที่สุดครับในช่วงนี้มุมดาวนะครับมันมีมือที่มองไม่เห็นจะมาช่วยนะครับอาจจะมาช่วยในนาทีสุดท้ายหรือว่ามาหาวิธีนะครับหรือว่าช่วยไอเดียนะครับใน อุปสรรคที่คุณเผชิญนะครับเพราะฉะนั้น รอดพ้นจากวิกฤตแน่นอนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมีกำลังใจเข้าไว้ครับลาไปก่อนช่วงนี้มีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอเนาะสวัสดีครับ